นี่ค่ะ ก็ที่กระเป๋า ที่คุณใส่ที่กระเป๋า
F เลยค่ะ
ค่ะมีเยอะค่ะค่ะไปก็ไปค่ะ สองร้อยค่ะ
สองร้อย
นี่ค่ะ ให้อยู่ค่ะดีค่ะ หนาวอ่ะ
อืม
ให้ค่ะ
เอาชุดชุดชุดขายชุดด้วยค่ะ
นี่ไงค่ะมาค่ะ
นี่ค่ะกระเป๋าค่ะ
ให้กระเป๋ากันค่ะแล้วให้อยู่ที่ขอให้กระเป๋าแม่
กระเป๋าเป้นะคะ
นี่ค่ะ
โอ้โหครีมอาบน้ำด้วย
ครีมอาบน้ำด้วย
นี่น้ำดีค่ะที่อยากรู้ว่าขาวค่ะ
ทาแล้วผิวขาว
กระลิงเดกระลิงเด
คลิปที่ขาวดีค่ะ อยากเรียกนุ่มๆอยากได้กับกระป๋า นะคะ
กิ้ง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 
มีแล้วค่ะ ของอะไรค่ะ ไม่หาดีของอะไรจะได้กับค่ะ
เร็วๆไหมคะลูกค้าสีนอนปลาแล้ว
อ้าวเจอแล้ว ไปค่ะที่นี่ก็จะจะโป๊ะ จะไม่กินเลยแม่จะปู
อาบแล้วก็ผิวสวย
มันขายได้ที่เกิดเจอแล้วนุ่มๆมันชาบูค่ะ
นี่กระปูค่ะ เอฟเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย กินได้ค่ะค่ะ บ๊ายบายนะคะ ค่ะไปเลย
ครีมมาร์กหน้าครีมมาร์กหน้า
ค่ะดีแล้วจุ๊นุ่มดีค่ะที่ขาแรงไร นุ่มๆนี่เลย
นุ่มๆจังเลย
ต่อไป ดีค่ะดีค่ะดีดีค่ะ
ขายสุนัขบ่
นี่ไหมคะนี่เกิดมะพร้าวดีเด้อนี่เกิดมะพร้าวนี่เป็นเกือบ จากคารา กับดาวค่ะ
เกือบอะไรคะ อันนี้เกือบอะไร
ใส่โมเมนเพื่อน
ไม่ค่าขายเกือบ
ใส่แบบดึกยาง
นี่ไงค่ะ ที่หลังนี่ดูดูสีรับค่ะอาดูดูดูไปเลย ไปกันลูกค่ะไปค่ะ ดูดีค่ะที่จะไปดูไปยาค่ะ
เอฟเลยค่ะ
ค่ะ
แม่ค้าก็ไปเอาโทรยางของลูกค้าออกจากไร่แล้วเร็วๆลูกค้าออกจากไร่แล้ว
นี่ค่ะเก็บนุ่มๆแป๊ะเจ้าเจ้าค่ะ
แป้ง
ทาใช้อันนี้ทาใช้พีเชนแน่
อันนี้ทาใส่
ฮ่าฮ่า
ทาใช้
หอมบ่หอมบ่
หอมบออันนี้มันอย่างนี้
ขอไม่นี่ขอไหมคะที่เป็นขับที่ป่าด้วยค่ะ
โพเทคโพเทค
นะคะต่อไปจ้า
ต่อไปจ้า
ต่อไปจ้า
เอาต่อไปอันนี้ค่ะ
นี่
ต่อไป
ว่าเป็นกันที
อันนี้คือคืออะไร อันนี้คืออะไร
กระปูนุ่ม
สบู่นุ่ม
สบู่นุ่มๆอันนี้จับให้สบู่นุ่มๆค่ะ
ๆนะคะ นี่จะ นะคะ
ๆเย้
อันนี้ไงที่มักหน้าเนี่ยเร็วลูกค้าจะหลับแล้ว
นี่ค่ะนะนี่คือค่ะนี่คือค่ะ
อันนี้เอาใส่ยังเอาไปทาใส่ทาใส่
นี่ค่ะ
กระเป๋ากระเป๋า
ต่อไปต่อไป
ต่อไปค่ะ
ที่ดีกระเป๋าที่ชายชาย
ใส่อะไรได้เนี่ย
โน
ว้าว
โอ้โห
ใส่ซื้อแล้วรวย มีเงินเยอะมากเลย
นี่ดีค่ะที่นอนนะคะมีกี่บาทกี่บาทกี่กี่ร้อยด้วยกัน
จริงๆได้ไหมจริงๆได้ไหม
ที่ หมดไปกี่ร้อยกระเป๋าดีค่ะ
อันนี้เท่าไหร่กระเป๋าเท่าไหร่
อืมอื
เร็วๆค่ะลูกค้าจะหลับแล้ว
ม ไม่หลับแล้ว
เร็วๆลูกค้าจะหลับ
เร็ว
นี่
แล้ว
กระเป๋าดิค่ะ
ต่อไปค่ะต่อไป
นี่กระเป๋า
ต่อไปค่ะจริงๆได้ไหม
นี่ค่ะต่อไป
กระเป๋ากระเป๋า
กระเป๋า
กระเป๋าเป้กระเป๋าเป้ค่ะ
กระเป๋า
นี่
นี่ค่ะนี่เรียกกระเป๋านี่สองไรค่ะกระเป๋า
เท่าไหร่เนี่ยสองร้อย
นี่ค่ะ
อ้าวนี่อย่างนะอันนั้นไม่อย่าง
อุ้ยอะไรอ่ะ
พอเก็บ
สี่บ้านดิค่ะอาสี่บ้านที่ชอบนุ่มๆมีสี่บ้านนี
สีฟันขาวสะอาดสีฟันกันนุ่มๆ
่ ท่านที่อยากสี่พันในในค่ะที่ไหนดีที่หนู
ไม่อย่างอันนั้นนะ
โรดีบุตอสีโรคือสีโรที่มันกันค่ะ
อันนั้นไม่อย่าง จ้า ไม่อย่าง
น้ำหอมช่วยเปิดร้านค่ะ
นุ่มใช่
เปิดร้านค่ะเอามาใช่เอามาใช่
กระเป๋า ตาตาไปไกล
นี่ค่ะ
บาย
เร็วๆค่ะช่วยกันค่ะ
ช่วยกระเป๋าช่วยกระเป๋าเรียนด้วยกี่บ้าน
ยาสีฟัน
เป็น
กระแปรงเร็วๆค่ะ
กระเป๋า
เราจะไลฟ์จริงแล้วนะ
ไม่จริงๆไร
อืมอันนี้เขาซ้อมอันนี้ไลฟ์จริงๆแล้วนะ
จะไม่จริงๆนะทำเป็นระบายโอเคค่ะดีคนค่ะนี่นะคะหัวเลยค่ะ
ลุกขึ้นไหมลุกขึ้นดีๆไหม
ตินุ่มๆไม่ใช่
ลุกขึ้นลุกขึ้นค่ะ
เอ๊ะ
ลุกขึ้นค่ะ
ยืนไหมลูกยืนไหม
ค่ะกินไก่เทศเลยค่ะ
อ่า สบายดี
ดูหนูว่า
สวัสดีก่อนสวัสดีค่ะก่อน
จะไปนี้
เอาไหมเอาไหม
เอา